ฮวงหัวลี่ก็คือพยุงนั่นเองแต่มันเป็นพยุงสายพันธุ์เวียดนามแล้วก็สายพันธุ์จีนซึ่งเป็นไม้ที่คนจีนเนี่ยเขานิยมมากที่สุดไม้มีเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนชนิดอันดับหนึ่งอันดับสองคู่กันเลยก็คือไม้ฮวงหัวลี่พยุงไหหลำแล้วก็พยุงเวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่เนี่ยตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้วนะครับเกิดขึ้นจริงในประเทศไทยนะไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้ยังไงก็ขายได้แน่นอนนะครับท่านผู้ชมตัวนี้เขาก็มีดีที่ลายไม้นะครับใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างท่านผู้ชมโต๊ะตู้เตียงเก้าอี้นะครับทำจากไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยถือว่าเป็นสุดยอดเฟอร์นิเจอร์สำหรับคนจีนสำหรับคนเวียดนามในประเทศเวียดนามนี่เขาจะเรียกว่าเสือดอนะครับชื่อพฤกษศาสตร์ก็คือ Dalbergia tonkinensis ซึ่งเป็นพยุงเวียดนามนั่นเองนะส่วนพยุงไหหลำก็จะเป็น Dalbergia odorifera หรือคนจีนเขาเรียกว่าไหหนานฮวงหัวลี่ตัวเนี้ยสิบปีนะครับเนี่ยสิบปีท่อนนี้หนึ่งกิโลกรัม อันนี้แหละมูลค่าขั้นต่ำคือห้าร้อยบาทนะครับอันนี้ซื้อแบบเกรดไม้รวมนะไม่ว่าสีไม้คุณจะสวยแค่ไหนหรือไม่สวยยังไงก็แล้วแต่เราขายเกรดรวมซื้อเกรดรวมนี่ก็คือห้าร้อยบาทแต่ถ้าสมมติว่าไปเจอไม้ที่เกรด เอ อะไรพวกนี้นะครับกิโลละหมื่นก็มีท่านผู้ชมยิ่งสีคล้ำยิ่งสีเข้มยิ่งลายจัดๆนะครับลายเยอะๆยิ่งสวยยิ่งแพงท่านใดที่สนใจที่อยากจะเข้าร่วมโครงการหรืออยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่ข้อมูลเชิงลึกนะครับติดต่อมาได้ท่านผู้ชมถามเข้ามาได้เรามีแอดมินรอตอบท่านอยู่ตอนนี้นะครับ